อืมครบแท้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพ้อกับสาววันกกอกนะคะเนาะ วันนี้เราจะขึ้นวัดถ้ำผาแอกกันนะคะ มากับป้าถอนค่ะวันนี้ หลายคนอยู่ค่ะรออยู่บนถ้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะพักก่อนนะคะนี่หิ้วกระมังหาบนะคะหาบ หาบค่ะพี่น้องคนละหาบเด้อค่ะ เดี๋ยวเรา อ่าพรุ่งนี้มีงาน ส่งไม้เท้าหลวงปู่ลิ้นเนาะ เนาะป้าถอนเนาะ
ยุงหลายแท้
อืมยุงเยอะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน กันเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพอกันมื้ออื่นสิไล่สดเลยค่ะมื้อแรงมื้อแรง
แบตเอามาเพิ่มเนี่ยเด้อ
ถ้ามี แบตนะเอามาสองก้อน ไม่รู้จะได้น้อยได้เยอะนะคะ
เอาคลิปเอาดอกอีนาง
อ่าตอนนี้เราก็เดินขึ้นต่อนะคะ ย่างต่อค่ะพี่น้องย่างต่อเศร้าเมื่อยแล้วค่ะ เศร้าเมื่อยแล้วก็เดินขึ้นต่อไปเนาะค่ะเนาะ เป็นก้อนหินเนี่ยจักเล็กจักน้อยค่ะ พากันหาบขึ้นไปกันถือกระมังคนละหน่วยค่ะพี่น้อง กระมังคนละใบ มันยากแค่เนาะกระมังเฮานี่เนาะ อืม มาเด้อเอาบุญมาฝากนี่ค่ะ พระอาจารย์ตามมาข้างหลังนะคะ ข้ามแล้วพระอาจารย์มาตามหลัง ให้ดูพระอาจารย์นิดนึง